จุดเด่นของ G Fitness ของเราที่นี่นะคะ หนึ่ง เรื่องความสะอาด อุปกรณ์ครบครัน ไม่ว่าจะมีทั้ง machine โซนดัมเบล free weight แล้วก็จะมีโซน outdoor นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่สาวๆชอบเล่นก็คือจะเป็นห้องคลาสที่เป็น group exercise อันดับแรกเลยค่ะ มวยไทย เด็กจะชอบมาก ผู้ปกครองชอบ พาลูกมาเรียนนะคะ ครูมวยของเรามีการส่งไปเรียนเพิ่มเติม ให้มีทักษะและมีความรู้มากขึ้น เกี่ยวกับสอนเด็กโดยเฉพาะทั้งเด็กและคนโตด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องอุปกรณ์จะมีทั้งอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับบุคคลทั่วไปและกับเด็กโดยเฉพาะ จะมีการออกกำลังกายเกี่ยวกับเด็กผู้สูงอายุ เกี่ยวกับบุคคลที่เกิดอาการบาดเจ็บมานะคะ แล้วก็นักกีฬาแต่ละประเภทค่ะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมเฉพาะของเราที่นี่เลย จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลให้ค่ะ
ที่แบบว่าเคยเห็นคนอื่นเขาเล่นแล้วก็เห็นซิกแพคเขาก็เลยบอกเอ้ยอยากได้บ้างจังอะไรแบบเนี้ย
เป็นวัยเกษียณแล้วนะคะ แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าได้ออกกำลังกายทุกวันน่ะทำให้เราสดใส แล้วก็เหมือนมี energy ที่สามารถที่จะแบบว่าไปทำอะไรต่ออะไรได้
ขอเชิญชวนนะคะ ทุกคนที่รักสุขภาพลองเสียสละเวลาสักหนึ่งชั่วโมงดูก็ได้ค่ะ
ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนหันมาออกกำลังกาย
ไม่ว่าจะห้าหกขวบหรือว่าหกสิบแปดสิบอะไรก็มาได้นะคะ เชิญเลยค่ะ